นี่ให้ดูเปรียบเทียบกันนี่วิธีที่1ต่อมามาดูวิธีที่2เราจะหาหอรมหาหอรมของ12และ8หารเลยลูกนะคะหารสั้น นำ2 2 6 12 2 4 8บรรทัดนี้หารต่อได้หารนำ2มาหารอีกเช่นกันนะคะเอา2 2 3 2 2 4หารต่อไม่ได้แล้วขีดเส้นนะคะเพราะฉะนั้นหอรมตัวนี้คือเศษใช่ไหมส่วน8ก็คือส่วนได้2เช่นกันคำตอบเท่ากันนี่คือวิธีที่2ใช่ไหมคะนี่คือวิธีที่2ต่อไปมาดูวิธีที่3วิธีที่3การตัดทอนจากเท่าไหร่คะ จากเศษ12ส่วน8เศษ12ส่วน8เรานำ2เช่นกัน2 6 12 2 4เพราะฉะนั้นได้เศษ6ส่วน4ตัดทอนอีกรอบนึงเอา2 2 2 4 2 3 2 2ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเศษเท่าไหร่คะได้เศษ3ส่วน2เหมือนกันนี่ได้เศษ3ส่วน2อันนี้ก็ได้เศษ3ส่วน2เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการตัดทอนไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการหานำตัวมาหารต้องเป็นตัวเดียวกันหรือว่าการหาหอรมนะคะหรือว่าการตัดทอนในรูปแบบง่ายมันก็ได้คำตอบเท่ากันนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆเข้าใจการหาไม่ว่าจะวิธีที่1ที่2ที่3แล้วเด็กๆมาดูการตัดทอนแบบรวดเร็วนะคะ จาก21ส่วน35นะคะส่วน35ใช้สูตรคูณแม่ไหนแม่7ใช่ไหมคะ7นะ7 3ได้21 7 5ได้35เพราะฉะนั้นเศษที่เกิดจากการตัดทอนแล้วเหลือเศษ3ส่วนที่เกิดจากการตัดทอนแล้วเหลือส่วน5หารต่อได้ไหมไม่ได้แล้วก็พออยู่เท่านี้ก็ตอบนะคะง่ายนะคะเด็กๆ ต่อไปตัวอย่างที่4นะคะเด็กๆดูจากเศษ9ส่วนด้วย15นำสูตรคูณแม่ไหนมาหารหรือมาตัดทอนเอาแม่3นะคะ3 3เป็น9 3 5เป็น15เศษที่เหลือจากการตัดทอนเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเศษ3ส่วนอะไรคะส่วน5เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเศษ3ส่วน5นะมาดูตัวอย่างที่5ตัวอย่างสุดท้ายนะคะจากเศษ24ส่วนด้วย36นะคะเด็กๆทันกันไหม นำ2มาหารก่อนเลยก็ได้นะคะนำ2มาตัดทอน2 12เป็น24 2 18นะคะมาดูต่อเศษที่เกิดจากการตัดทอนก็คือ12ส่วนด้วย18ที่เกิดจากการตัดทอนมองดูต่อ12กับ18ส่วน18นำ2มาหารต่อได้2 6 12 2 9 18อ้าวมันยังหารต่อได้ใช่ไหมคะทีนี้เรามาหารต่อก็คือ เหลือ6ส่วน9นำไม่ใช่2แล้วต้องเป็นอะไรต้องเป็น3 3 2 6 3 3 9เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นักเรียนจะได้คำตอบเท่ากับเศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะโอเคไหมนี่ก็คือคำตอบเด็กๆมาดูวิธีการตรวจคำตอบนะคะเราเอาคำตอบมาก็คือเศษ2ส่วน3ดูนะเศษ2ส่วน3ต้องคูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับตัวตั้งก็เรามาดูจากตรงนี้ตัวหารตัวแรกของเราคือ2ใช่ไหมคะหารคือ2นะนักเรียนคิดตามนะคะคือ2เสร็จแล้วบรรทัดที่2ตัวนี้ตัวนี้เราก็ยังคงนำ2มาหารใช่ไหมคะต่อไปบรรทัดที่3ตรงนี้นะคะเรานำ3มาตัดทอนหรือมาหารเพราะฉะนั้นเวลาเราจะตรวจคำตอบว่าเราจะคูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับโจทย์เราก็นำตัวที่เรามาหารเนี่ยมีกี่ตัวกี่ครั้งเราก็จับมาคูณกันอย่างเช่นข้อนี้2คูณ2เป็น4 4คูณ3เท่ากับ12ดังนั้นตรวจคำตอบเราจะต้องคูณ12ส่วนด้วย12เด็กๆดูคำตอบสิคะ12คูณ12ได้เท่ากับ24ส่วนด้วยอะไรคะ13คูณ12ก็เท่ากับ36ได้ ตรงกับตกหรือตรงกับโจทย์ของเรานั่นเองต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 6 นะคะเด็กจากเศษ 32ครูขอขยับขึ้นมาข้างบนนะคะเศษ 32 ส่วนด้วย 56 นะคะ ส่วนด้วย 56 เราจะนำสูตรคูณแม่ไหนมาหารหรือมาตัดทอนเอาแม่ 2 นักเรียนดูนะว่ามันจะมีกี่ขั้นตอน2 32 หาร 2 เหลือ 16 ใช่ไหมคะ ต่อไป 56 หารด้วย 2 เหลือ 28 เรายังหารต่อได้ทีนี้เด็กๆเขียนต่อลงมา เศษเหลือจากการหารแล้วเหลือเท่ากับ 16 ส่วนเท่าไหร่คะ 28 เนาะเรานำจำนวนใดมาหาร 16 ส่วน 28 ได้อีกก็คือ 2 บรรทัดนี้ก็คือยังเป็น 2 อยู่2 8 เป็น 16 2 14 เป็น 28 ใช่ไหมคะ ต่อไปเหลือเศษเกิดจากการหารเหลือ 8 ส่วนเกิดจากการหารเหลือ 14อันนี้เรายังหารต่อได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็นำ2มาหารเหมือนเดิมนะคะ หารด้วย 2 เหมือนเดิม 8 หาร 2 เหลือ 4 14 หาร 2 เหลือ 7 ใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆดูเศษที่เกิดจากการหารแล้วเหลือเศษ 4 ส่วนที่เกิดจากการหารแล้วเหลือเศษส่วน 7 นะคะ ส่วน 7 เรียนดูไปต่อได้ไหมหารไปต่อได้ไหมคะ หารไม่ได้แล้วก็คือตอบเศษ 4 ส่วน 7 นั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูวิธีการตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบคำตอบหนูได้เท่าไหร่คำตอบหนูได้เศษ4ส่วนด้วย 7 เพราะฉะนั้นหนูดูว่าจะคูณอะไรถึงจะได้เท่ากับตัวตั้ง หนูดูค่ะ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น 8 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์หนูต้องไปคูณทั้ง 8 ทั้งเศษและส่วนนะคะทั้งเศษและส่วนหนูตรวจคำตอบค่ะ4คูณ8เป็น32โอเคได้7คูณ8เป็น56ได้ตรงกับโจทย์โอเคไหมคะมองเห็นแล้วใช่ไหม